สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เรามาเข้ากาชาของเกม Tales of the Rays เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนั้นเป็นวันครบรอบของเกม Tales of Symphonia และเขาก็ได้มีจัดกิจกรรมก็คือกาชาฟรี ซึ่งเป็น Tales of Symphonia Festival ครบรอบ ยี่สิบ ปี ตอนนี้เขามีช่วงโปรวันหนึ่งกดฟรีหนึ่งครั้งแบบ สิบ โรนะ เอาล่ะมาดูซิว่า สิบ โรครั้งแรกของวันแรกนี้ เราจะได้สีรุ้งหรือเปล่า ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยออกหน่อยเถอะนะ อยากได้ของโคเลต อ๋อ นี่แค่ skill แต่ของจีเนียสก็โอเคอยู่ อุ๊ยสีรุ้งเฮ้ยของใคร
言ってください。
เอ้ยของเพเซีย
でないと私、あなたのことを軽蔑します。
ก็ยังดีนะ มีอะไรพิเศษไหมแบบพวกชุดอะไรอย่างนี้
及ばずながら力になります。
วะมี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  ว้าว ชุดกิโมโนซะด้วย แต่เราไม่มี skill ของเพเซียเลยสักชิ้นเดียว
Later.
เอาละค่ะ แล้วเราก็ถึงวันที่สอง มากดกันดูอีกครั้ง วันนี้จะได้ใคร หรือจะไม่ได้เลย โอ้โหเป็นสัญญาณดีมาแต่ไกล แต่ว่าจะซ้ำหรือเปล่าเนี่ยสิ มีความเป็นไปได้นะเนี่ย
で、できぬ。
ทำไม่ได้
我が手でお前を
เรื่องที่จะฆ่าเธอน่ะ
殺すなどできぬ。
ทำไม่ได้หรอก ของรีกาวแฮะ แบบนี้มันมัน spoil ชัดๆเลยดิ
この枷は外せぬが、力の限り戦おう。
ไหนๆก็ไหนๆลองมากดอันนี้หน่อยแล้วกันนะ ไม่ได้คาดหวังเลยนะว่าจะได้ลุก ไม่ได้คาดหวังเลย ไม่ได้คาดหวังเลยจริงๆนะ จริงๆนะ ได้ห้าดาวอันหนึ่งแน่ๆอุ๊ยไม่ใช่แค่อันเดียวแฮะ อุ๊ย อุ๊ยโถเอ้ยแค่ skill เหรอเนี่ย แถมเป็นโคกิสอีก
俺に任せとけ。
ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยซ้ำอ่ะ เป็นอะไร skill สินะ ลาพีส ขอสีรุ้งได้ไหมได้โปรดเถอะ มีแต่ skill ทั้งนั้นเลยอ่ะ
力を貸してほしいのか？やってやるよ。
สงสัยจะได้แต่ skill จริงๆ
私の力が必要というのなら手を貸すわ。
เสียงมิลล่าของ Tales of Xillia สองนี่แตกต่างจากของภาคหนึ่งสินะ โอ้ยลาพีส หลุดเลนแบบที่ไม่ต้องการคำบรรยายใดๆให้ลึกซึ้งไปกว่านี้
僕はマオ、よろしくね。
แต่ว่าเราไม่มีกระจกให้แอชนะขอโทษนะ
付き合ってはやるが、手間はかけさせるなよ。
ทำไมมันไม่มีลุคเลยล่ะ มีแต่ original look
おかしな定めだな。
力を貸してほしいだと。仕方ねえな。気まぐれだ。
เพราะว่ากันว่ายิ่งเป็นเมนยิ่งออกยากสินะ
このレイブン様の力、見てみたい？
มีแต่ skill ห้าดาวทั้งนั้น
One hour later.
เอาล่ะ เราเก็บของไปแลกแต้มเพื่อเอาบัตรมากดกาชา ได้แล้ว แล้วเราก็กดเพชร ได้เพิ่มมาอีกร้อยห้าสิบ จะไปกดตู้แล้วนะ ตู้ step up เนี่ย ตู้ที่มีลูกล่อเราอยู่เนี่ย แต่ก่อนอื่นขอลองใช้บัตรฟรีก่อน ไม่รู้จะได้ใครออกมามั่ง โอ้ อันนี้เรายังไม่ได้ใช้เลยเหรอ อันนี้ก่อนละกัน ก็รู้แหละว่าไม่น่าดวงดีขนาดนั้น อันนี้จะมีใครออกมาให้มั่งเนี่ย หรือว่าทุกคนเป็นไปได้ ดูก่อนมีลุกไหม <laughs> ไม่งั้นที่ทำมามันจะสูญเปล่า แต่อย่างน้อยก็มีเทียร์ ก็ยังดี มันไม่มีลุกจริงๆหรอ ทำไมล่ะคะ อืม โอ้ย ลืมไปว่ามันเป็น ได้สีรุ้งแน่นอน ชัวร์ป้าบ
水が気持ちいいわね。お姉さん、
อ่ะ อันนี้เคยได้แล้ว
みんなとっても涼しくなってきたわ。
เอ๊ะ หรือว่าไม่เคย อ้าว ไม่เคยเหรอ เอ๊ะ ทำไมมันรู้สึกคุ้นๆหน้า หรือตอนเรา โอ้โห หรือตอนเราเล่นในโน้ตบุ๊กเรากดได้ เอาเถอะนะ ต่อไปก็อันนี้ จ้าพระคุณ ออก ช่วยออกกระจกสักบานหนึ่งเถอะ วิ วิออกกระจก วิลุกลุกตอนนี้แบบหนึ่ง สาธุ ขอให้ออกลุก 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 วิสองบาน กระจกสองบานนั้นเป็นของใคร
私にお任せください。
ฝากให้เป็นหน้าที่ฉันเองค่ะ เชลซี เสียงเด็กจังเลย
必ずビフレストを復活させるのじゃ。
ไอ้คำว่าโนจานี่ไม่ค่อยมีคนพูดเท่าไหร่นะเนี่ย
ちと本気を見せてやるかな。
โอ้ยทำไมมันไม่มี ฮะ skill ห้าดาวของลุกอะ อยู่ไหน เยี่ยม ถามปุ๊บก็มาปั๊บ ไอ้เต้า แต่ว่าไม่รู้กระจกจะออกมาดีๆหรือเปล่า
お役に立ってみせますからね。期待してください。
ลุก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 
世にはびこる悪鬼どもを焼き付けさん。
อีควิด ของใคร
我が剣に応えよ、イフリート。
เราไม่รู้จักนาย เราไม่รู้จักกัน ไกอัส ลุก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 เอาพลังของแห่งลอเรไลมา ลุกลุก
私に力を、シャドウ。
ทำไม ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไม ดูเหมือนว่าพอเป็น step ที่สามแล้ว ต้องจ่ายด้วยเพชรแฮะ น่าเศร้า เราไม่สามารถไปต่อได้แล้ว ลาก่อนลูก ลาก่อน ทำไม